สี่สหายค้าขายดี พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ปกป้องคุ้มครอง เรียกทรัพย์รับโชคค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับหินอีกแล้วล่ะค่ะนะคะ นั่นก็คือหินที่ชื่อว่าสี่สหายค้าขายดี พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ปกป้องคุ้มครอง เรียกทรัพย์รับโชคค่ะ เป็นการรวมพลังของหินทั้ง4ชนิดเข้าไว้ด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหินสี่สหายค้าขายดีเนี่ยค่ะ อาจารย์ออกมานำเสนอนานแล้วนะคะ หลายปีแล้วด้วยตั้งแต่ปี 2558 นะคะ แล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่จนทุกวันนี้นะคะ แต่กลัวว่าทุกท่านจะลืมกันไปว่าหินสี่สหายค้าขายดีเนี่ยประกอบด้วยหินอะไรบ้างนะคะ และสำหรับทุกท่านที่เป็นแฟนคลับใหม่ๆนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมกันนะคะ จะได้รู้จักหินอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสี่สหายค้าขายดี พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ปกป้องคุ้มครอง เรียกทรัพย์รับโชคค่ะนะคะ นี่เป็นชื่อหินเท่านั้นนะคะ แต่ฟังแค่ชื่อหินเนี่ย ทุกท่านก็จะได้ รับทราบร่วมกันแล้วว่า อ๋อ มันมีคุณสมบัติอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นอาจารย์จะไปแนะนำก่อนว่าหินสี่สหายเนี่ยรวมพลังของหิน4ชนิดเนี่ยมีหินอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือ1เลยค่ะ เป็นไหมทองนะคะ ไหมทองที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นเรดาร์เรียกเงินเรียกทองนะคะ เป็นควอตซ์ใสแล้วก็มีเส้นไหมสีทองทองเป็นแร่ธาตุที่เป็นเหมือนเข็มนะคะ อยู่ภายในเนาะเขาก็เชื่อกันว่าไหมทองเป็น คลื่นพลังเรดาร์ที่จะนำพาเราไปสู่การหาทรัพย์สินใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ช่วยเราในการเปิดโอกาสในการสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ มันไม่ได้ฟลุก แต่จะช่วยเราในการกระตุ้นให้เราเนี่ย มีการทำมาหาเงินได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ และก็ไม่เหนื่อยยากมากนักนั่นเองนะคะ อันเนี้ยเด่นสุดเลยนะคะ อันที่สองที่เด่นเพราะว่าเป็นหินของการค้าขายนะคะ นั่นก็คือมาลาไคต์ค่ะ นะคะ หินมาลาไคต์เป็นหินสีเขียวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าในสมัยโบราณเนี่ยใช้ในราชวงศ์ชั้นสูงเท่านั้นนะคะ ในปากีสถานในอินเดียเนี่ยนะคะ มีการใช้หินมาลาไคต์เฉพาะตั้งแต่ราชวงศ์ชั้นสูงขึ้นไปนะคะ ทีนี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเครื่องในการบอกถึงชนชั้น บอกถึงอำนาจวาสนาอะไรอยู่แล้วเนาะ และก็มีการ มีการจดบันทึกไว้นะคะบอกว่าหินสีเขียวที่ชื่อว่ามาลาไคต์เนี่ยเกี่ยวกับการพูดจะช่วยเราให้พูดให้เจรจาดีขึ้นสำหรับนักขายที่ไม่ค่อยกล้าพูดหรือว่าพูดได้แต่ว่าไม่กล้าพูดเงินจำนวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นเราขายประกันแล้วเราจะขาย ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแสนๆเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าพูดเรารู้สึกว่า เอ๊ะเรายังเด็กเกินไปหรือเปล่าเรายังประสบการณ์ไม่เยอะขายถูกๆขายเล็กๆก่อนแล้วกันอันนี้นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยกล้าพูดดีขึ้นเป็นหินสำหรับนักขายนักเจรจาต่อรองหรือคนที่ใช้คำพูดในการทำมาหาเงินในการ สัมมาชีพทั้งหลายอยู่แล้วค่ะดีมากเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ก็เลยนำมาไว้ด้วยกันนะคะอีกชนิดหนึ่งค่ะคือ Tiger Eye นะคะหิน Tiger Eye เนี่ยเป็นหินปกป้องคุ้มครองอยู่แล้วนะคะแต่ที่เหนือไปกว่านั้นคือหินตระกูลไอซ์เนี่ยนะคะที่มีชื่อว่าไอซ์ตามหลังเนี่ยเป็นหินที่ช่วยให้เรามองคนทะลุแล้วก็เหมือนเราหยั่งรู้ในอนาคตได้ว่าเราจะลงทุนอะไรแล้วมันจะได้กำไรไม่เสียเงินนะคะรวมไปถึงว่าใครที่มาดีมาร้ายเราก็จะสามารถรับรู้ได้ก่อนใครนั่นเองนะคะก็เนี่ยค่ะ Tiger Eye ก็เลยนำมาผสมอยู่ในหินสี่สหายค้าขายดีอีกเช่นกันนะคะและสุดท้ายค่ะลาพิสลาซูรีนะคะลาพิสลาซูรีเป็นหินสีน้ำเงิน ที่ มีพลังเยอะมากทีเดียวโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสมองความจำนะคะรวมไปถึงไอเดีย create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายนะคะช่วยให้เราคิดได้ว่าเราควรจะทำอะไรนำเสนอผลงานต่อที่ประชุมนำเสนอผลงานให้ใครต่อใครได้รู้แบบว่าเรากล้าที่จะนำเสนอนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีละอองทองของแร่ไพไรต์อยู่ในเนื้อหินนะคะ ซึ่งแร่ไพไรต์เนี่ยนะคะเมื่อรวมพลังกับลาพิสลาซูรีแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการทำมาหาเงินได้ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงว่าอุดรูรั่วทางด้านการเงินนะคะทุกคนจะชอบกันมากเพราะว่าจะได้เป็นหินที่เหลือกินเหลือเก็บนะคะเหมาะสำหรับคนที่ เงินรั่วออกจากกระเป๋าหาเงินได้เท่าไหร่ไม่เคยเหลือเก็บเลยเนี่ยนะคะลาพิสลาซูรีก็จะช่วยได้ดีมากทีเดียวนะคะทีนี้อาจารย์เอาหิน4ชนิดนี้ มาร้อยรวมกันค่ะเป็นการรวมพลังของหินทั้ง4ชนิดเข้าไว้ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเหมาะกับนักขายเหมาะกับคนเก็บเงินไม่อยู่เหมาะกับคนที่อยากจะลุกขึ้นมาขายออนไลน์ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเหมาะมากทีเดียวสำหรับคนที่อยากจะค้าขายอยากจะทำมาหารายได้หรือว่าทำงานประจำอยู่แล้วก็อยากจะมีอาชีพมีรายได้พิเศษที่จะมีเงินเข้ามาเยอะมากขึ้นเนี่ยนะคะหินสี่สหายค้าขายดีพูดจาเป็นเงินเป็นทองปกป้องคุ้มครองเรียกทรัพย์รับโชคเนี่ยนะคะตอบโจทย์มากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าสนใจนะคะติดตามได้เลยเนี่ยเบอร์โทรอาจารย์ขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะคะติดตามได้เลยที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะสอบถามรายละเอียดได้ก่อนรวมไปถึงว่า สามารถบอกวันเดือนปีเกิดนะคะให้คิดให้ได้ด้วยว่าเอ๊ะวันเดือนปีเกิดแบบนี้ทำอาชีพนี้หนูเหมาะที่จะใช้หินแบบไหนนะคะบางทีอาจจะมีที่ดีกว่าสี่สหายค้าขายดีแต่มันตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์ไปถึงเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะคุณจะได้รับรู้ก่อนใครเวลาอาจารย์ทำคลิปดีๆมานำเสนอกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ